สวัสดีครับผมผมผมอีกแล้วนะครับฮิวโก้นะวันนี้วันที่สิบแปดนะครับมีนาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะมีสูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่เล่นเสียแล้วอยากตามทุนคืนนะครับมาลองสูตรกันได้นะวันนี้ตามทุนคืนทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมไม่ต้องตามให้หมดนะตามหมดมันจะหัวร้อนนะครับผมก็ค่อยตามนะอย่างถ้าเราติดลบเยอะค่อยๆตามมาละพันหรือ สองพัน ก็ได้นะครับผมอย่าไปตามทีเดียวให้มันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันจะหัวร้อนแน่นอนอ่ะ ผมลองมาแล้ว เป็นไปไม่ได้แน่นอนลองมาแล้วแม่งยิ่งจะเสียเยอะกว่าเดียวเสียเยอะเรื่อยๆเลยครับผมเออเราก็ค่อยๆตามวันละนิดวันละหน่อยนะมันได้แน่นอนครับถ้าเราไม่โลภนะ วันนี้มันสูตรวันนี้นะครับผม อ่าสูตรวันที่สิบแปดมีนาครับผม
ก็จะมาเล่นบาคาร่านะครับ
ก็จะเป็นสูตร หรือยิ่งใหญ่นะผมหรือยิ่งใหญ่นะ
ว่า
<laughs> จะเป็นสูตรแนวตั้งนะครับชอบมากเลยหรือยิ่งใหญ่นะครับผม ดูง่ายนะครับเล่นง่ายลองเอาไปใช้กันได้นะครับผม
เหมือนเดิมครับ
นะ ก็เห็นไหมแนวตั้งนี่ครับ
ที่สูตรหรือจังไดนะครับผม
น้ำเงินแดงไปแดงแดงน้ำเงินไป ไปแดงอ่ะดูง่ายอยู่ครับแนวตั้งนะหรือจริงใหญ่นะครับเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเราจะมาตามทุนคืนกันนะครับผมใครที่เสียไปนะครับอ่ะ ผมก็มาเล่นกับเพื่อนผมนะ YouTube Slot God นะครับผม ไปติดตามช่องเขาได้นะครับผม
เล่นสดใน
สูตรของเราก็จะมีอยู่ในกลุ่ม
พีซีนะครับดูย้อนหลัง
โยโก้บาคาร่าเนาะนี่
ยูทูบ ดอท คอม ช่องสล็อตก็นะครับ
บวก แต่เช้าเลยแต่ละคนดูดิเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมไปรีวิวนะครับผมจะมาเหมือนเดิมนะครับที่เว็บ
ไลน์
samartbet นะครับผม
เดี๋ยวรอพี่ฮิวโก้เลือกห้อง
วันนี้มาด้วยทุน สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย กันแหละอ่าผมผมเปิดทบไว้สัก สามสี่ ไม้นะครับ ชอบเว็บนี้เป็นการส่วนตัวนะเว็บตรงนะครับไม่มีเอเย่นนะครับผมฝากถอนเร็วตรงนี้แหละที่ชอบนะครับอย่าไปหาเล่นนะครับเว็บเอเย่นนะครับ มันโกงครับผม
บาคาร่านะครับผม
มาเรามาเลือกห้องกันเลยนะครับ อ่า
ฮิวโก้พาเพลินนะครับ
สูตรของเรานะครับนี่เอง
ใครเข้ามาดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
เอา
subscribe ในช่อง YouTube
เดี๋ยวไป ไม่เอาห้องขาวนะ
เรามาเล่นห้อง global นะครับวันนี้
อ่า
มีฮิวโก้
ไปห้อง จี ซี ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน
ไป จี ซี ศูนย์หนึ่งครับ
จี ซี ศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนผมนะครับ สล็อตก๊อตนะ ไปติดตามได้นะครับอ่ะหมายแรกครับผมน้ำเงินน้ำเงินแดงมีไหมครับน้ำเงินแดงไปแดงครับ
วันนี้ผมมีเงินมา
ไปแดงสองร้อยบาทครับ
หนึ่งพันนะครับ
ไฟแดงสองร้อย โอ้โหมีเสียงปืนอย่างดุเดือดเลยนะครับ
ท้ายสูตร หรือจังไดนะครับผม
โอ้ยแม่ง รถแต้มอือเออห้าหกเจ็ด สวยครับผม
ได้
อ่าหมายแรก
สูตรหรือจังไดนะครับ เดี๋ยวเอาสูตรหรือจังได
อ่าสวยประเดิมได้สวยแดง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 ไปน้ำเงินครับ
ผมเอามาดังบังไว้ที่ viewer นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับ
ไปน้ำเงินสองร้อยบาทครับ
ไปน้ำเงินสองร้อยนะครับผมที่
อ่า
ผมว่าไปร้อยห้าสิบก็พอนะครับ
จริงๆผม เล่นได้สัก
ไม่ทันนะครับผม
สามสี่ไม้กำไรสักเล็กๆน้อยๆผมก็พอนะ
โอเคสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับที่อยู่ในช่องเอทีวีนะครับผม
สวยมากอุ้ย มันทำไหมโอ้โหไอสัตว์
โอเคโชคดีนะครับที่ผมไม่ได้ลงนะครับไม่
พ่องโชคดีไม่ลงอีก
ทันนะครับ โอเค
แดงแดงไปน้ำเงินครับ
แดงแดงไปน้ำเงินร้อยห้าสิบบาท
ไปสี่ร้อยครับผม เล่นเล่นเผื่อทบสักสามสี่ไม้นะครับ
แดงแดงนะครับไปน้ำเงินนะครับผมในการ เอาไพ่
เผื่อทบสักสามสี่ไม้น่าจะพอดีนะครับ
โรดมา นะ เปิดไพ่มา เปิดมา
สวยๆมา เอ
โอ้
อ
ป๊อกก้าครับผม
ไม่กินสักกูไอสัตว์ไม่แพ้แน่นอนหรือจริงได้ครับผมหรือจริงได้
ร้อย ริชไหน
โอเคกำไร
ริชไหนนะครับผม
กำไรเท่าไหร่สี่ร้อยละ
โอเคตอนนี้กำไรสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ เล่นต่อที่
แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินไปแดงครับแดงน้ำเงินไปแดง
ไปแดงนะครับสองร้อยบาทนะครับผม
ไปสองร้อยครับ
เออ ผมแทงแดง มีห้า คนเองนะครับ อ่ะเปิดมา
สวยปะ
เปิดมาแต้ม
อือหือ
ต่อ
นี่ไง นี่ไง
แต้ม
อืม
เยอะ
กำไรห้าร้อยแล้วพอไหม
นี่กำไรสี่ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับอยากเสียนะครับผม
อยากเสียเหี้ยอะไรสัตว์ เอาอีกไม้เหรอโอ้เสียวอ่ะ
ครับ ไปอีกนะครับ
อ่าไฟเบาๆแล้วกัน
น้ำเงินแดงครับ
น้ำเงินแดงไปแดงครับ
น้ำเงินแดงไปแดง
เอาไปสองร้อยจริงๆจริงพอก็ได้นะสามไม้แล้ว
สองร้อยนะครับ เกือบไม่ทันนะครับผม
สมน้ำหน้ากดไม่ทัน
เกือบไม่ทันนะ
โอ้
ทันอยู่
สวย
โอ้
ปอกเก้าพอกูพอแล้วกูพอแน่นอน
ปอกก้า กำไรหกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผม
กำไรสี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองบาทกำโอเคครับถอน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 เลย
เขาชวนไปถอนแล้วซะงั้น
โอ้โหถูกกี่ไม้ติดเพื่อน
กำไรหกร้อยยี่สิบห้านะครับ
ถูกกี่ไม้ติดวะสี่ใช่ไหม
น่าจะ
ถูกสี่ไม้รวดเลยครับ
โอเคไปถอนเงินครับ
ถอนเงินครับผมทุนผมสองพันหก กำไรเจ็ดร้อยเจ็ดสอง
เงินก็ต้อง เอาอะไรมาบังไว้แป๊บนึง
ถอนเลย
โอ้ย บาท
ถอนให้หมดเลยครับ อย่าให้เหลือไว้นะครับ จริงๆเราไม่โลภนะ นี่เราตามทุนคืนได้แล้วมาเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บนะครับ
ก่อนนะครับ
ตอนเย็นเราค่อยเล่นต่อก็ได้
มาก
เรามีโอกาสถอนได้ถึงห้าครั้งนะครับผม
เล่นแบบ
รอบนี้เราได้เจ็ดร้อย เออ เราค่อยตามทุนคืนอีกนะครับผม
ครับ
ถอนหมดเลยครับ
เดี๋ยวผมก็จะเอาเงินไปเล่นสล็อตต่อนะครับผมหนึ่งหกสองห้านะครับ
อืม
ใครอยากเล่นสล็อต add ไลน์มานะครับที่ แอท เอส แอล เจ็ดเจ็ด นะครับผม โอเค
อ่า ดูครับ ดู
เข้านะครับ
ดูครับ อ่า สองร้อยบวกครับ สองร้อยเสียครับ
ครับ เงินเข้าสักครู่นึงนะครับผม
ไม้สองครับเข้าครับ ลงไปสี่ร้อย เราก็ลงอีกสองร้อยก็เข้าอีกครับลงอีกสองร้อยก็เข้าอีกครับ
โอเคเกมนี้เนี่ย ไวมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวก็บวกละหกร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้โห
เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับผม
อ่า เดี๋ยวรอรอเงินเข้านะครับจริงๆนะ
สำหรับกลุ่มนี้ต้องหลายเยอะด้วยนะครับ
เราเล่น เราเล่น เราไม่ต้องโลภนะครับ ได้แค่นี้ก็พอนะ ประมาณ หกเจ็ดร้อยก็พอนะครับ นี่ ผมเดิน เดินไม้ละสองร้อยนะครับ ทบ
ตอนนี้วงล้อนะครับ
สองสี่นะครับ สองสี่แปด อ่า เผื่อไว้ทั้งสามไม้นะครับ ใครทุนน้อยนะครับ เดินเงินแบบนี้นะ เดินเงินให้เป็นนะครับ เห็นไหม สองร้อยบวก สองร้อยเสีย มาทบเป็นสี่ร้อยก็บวกนะครับผม อ่า
โอเค เงินจะเข้าอยู่นะ
<coughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เงิน เข้า รวดเร็วทันใจอยู่นะ อ่า
ใครอยากเล่นบาคาร่าก็ ไปที่ Facebook ของพี่ฮิวโก้ได้นะครับฮิวโก้พาเพลินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ
เออ ก็ เราก็มีสูตรต่างๆนะครับ ในกลุ่ม
ในกลุ่ม Facebook หรือว่าไลน์มีครบหมดเลยนะครับ
Facebook นะ ก็มี
กลุ่มนำเล่นก็มีนะครับ
สูตรทุกวันนะครับ
ส่วนใครอยากเล่นสล็อตนะครับเราก็มีทั้ง
มาขอได้นะครับมีสูตรเห็นไหมสูตรวันที่ สิบแปดนะครับผม
Facebook นะครับ
แล้วก็มีเห็นไหมรีวิวเห็นไหม
มีเพจเจ็ดเจ็ด เอสแอลเจ็ดเจ็ด นะครับสล็อตเจ็ดเจ็ด
ลูกค้าแต่ละคนนะครับได้ค่ากาแฟเห็นไหม
ก็เดี๋ยวลงเอาไว้ให้หมดนี่เลยนะครับผม
สุดยอดจริงครับอาจารย์อาจารย์เห็นไหมครับ ดู ดูครับ
ใน Facebook มีหมดเลยนะครับ
สุดยอดเลยนะ
มีทีมงานตอบ
อืม
ตลอดนะครับ อันนี้เป็น
เข้าแล
เว็บต้รงนะครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับสามารถเบิกได้โอ้เงินเข้าแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป
วเข้าแล้วครับผมโอเคครับผมเข้าอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าดูฝากกลุ่มผมด้วยนะครับ
รับประทานข้าวเที่ยงนะครับ
ฮิวโก้บาคาร่านะครับ พิมพ์ใน Facebook
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ว่าฮิวโก้บาคาร่านะครับ ก็
บ่ายโมงพอดีเลยนะครับก็
มีเยอะแยะดูเลยครับ
โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่จนจบ
ดู ทุนอ หนึ่งร้อยออินตามคลิป YouTube ผมนะครับเห็นไหมส่งการบ้านค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุนหนึ่งร้อยบวกสองพันห้าครับ โอ้โห มี วิธีการหารายได้เพิ่มเลยนะครับ เยอะแยะเลย ก็ฝากช่อง YouTube แล้วครับ ฮิวโก้พาเพลินนะครับ
ฮิวโก้พาเพลินดีกว่าเดินนะจ๊ะ
อ่า มีเทคนิคต่างๆนะ เยอะแยะเลย ดูครับ ดูเยอะมากเลยครับ เข้ามาดูได้นะครับ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะครับ โอเค สำหรับวันที่ สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นสูตรหรือจริงใหญ่นะครับผม ก็พรุ่งนี้หรือวันไหนจะเป็นสูตรอะไร รอติดตามในกลุ่มได้นะครับ ผมจะ ทิ้งสูตรไว้ในกลุ่มนี้นะครับ ฮิวโก้บาคาร่านะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ